ใบบุญคะ นี้ปู่ จะบอกอะไรหนูบางอย่างนะ หนูเป็นคนใช้เปลไปเยอะมากเปลืองมากคนหนึ่งเลยนะ แต่ปู่จะอธิบายให้ฟังนะ อันนี้ เป็นเปลแรก ที่พ่อกับแม่หนูไปซื้อตอนท้อง นะ ตอนนั้นหนูยังไม่ออกมาก็ใช้อยู่ได้ระยะหนึ่ง ประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งเดือน อันนี้ ย่าทวดซื้อมาให้ จากออนไลน์ราคา สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อย กว่า ใช้อยู่ประมาณสัก สักอาทิตย์หนึ่ง นะ แล้วก็พ่อหนู ก็ ไปซื้อเปลอันนี้มาให้ ไปทำเปลอันนี้มาให้ ซึ่งดูเหมือนว่าหนูชอบมากเปลเนี่ยนะ แล้วพอดีมีคนเขา อยากจะเอา เปล เก่า ให้บริจาคให้ปู่ทวดก็เลยบอกให้พ่อไปเอามานะ ก็อันนี้ก็คืออันนี้ เป็นเปลที่เขา ให้มาแต่ว่ามันสภาพเก่ามาก แล้วก็พอดีปู่เองก็เห็นว่า หนูชอบนอนเปลใหญ่เหมือนอันที่สาม ปู่ทวดก็เลย ขยายแบบ ให้ก้ำกึ่งระหว่างเปลอันที่สามกับเปลอันที่สี่ จนมาเป็นเปลอันที่ห้านี้ ที่เห็นนี่ครับเปลอันที่ห้านี้ นะวันนี้หนูได้ลองนอนเป็นครั้งแรก หลับสนิทดีเลย <laughs> ปู่ทวดดีใจนะที่ปู่ทวดได้ทำไว้ให้หนู หลับสบายไหมจ๊ะ ปู่ทวดก็เลยทำมา ไว้หนูดูเนี่ยเผื่อหนูตอนโต หนูน้อยห้าเปล <laughs> ใช้เปลเปื่อนมากเด็กคนนี้ มันเป็นความผิดของปู่เองแหละเพราะว่า ย่าบอกว่าย่าทวดบอกว่าอย่าฮะ อย่าอุ้มบ่อยเดี๋ยวหนูติดมือ แล้วก็นอนยากซึ่งก็จริงอย่างที่ย่าทวดก็บอก นอนยากหน่อยสุดท้ายก็ต้องอาศัยเปลนี่แหละค่ะ อ่าหนูน้อย ห้าเปลใบบุญหนูน้อยห้าเปล